สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแนะนำเกมสล็อตที่แตกปังๆกันนะคะ
มาเก็บสะสมไว้ก่อน เก็บสะสมเจมไปก่อน ฮึบ อืม ได้อยู่เนอะ ได้อยู่เนอะ แต่ซื้อไปหมื่นเจ็ดนะครับ หมื่นเจ็ดนะครับ ที่ซื้อไปแล้วครับ อือหือ ตัวถูกซะด้วย โอ้ ออกมางี้ พังดิ โอ้โห ออกก้อนอย่างงี้ พัง โอ้โห ย้ำอีกรอบครับ ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้โห นี่แหละครับ ที่มาของขวัญใจสายเกลือ โอ้โห ใคร ใครไม่เกลือผมเกลือครับ อือหือ เอาดิ อย่างเงี้ยแหละ อืม สวย
สนใจสมัคร
เฮ้ย
แอดไลน์ แอท เอ็ม เอ็มเอ็ม
โอ้โห
แปดแปด บี เอ แอล แอล นะคะ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะ
อีกนิดเดียว
เกมปังๆแตกแบบนี้ห้ามพลาดกันค่ะ